พูดถึงโจโฉ ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงเลยก็คือ ตัวร้ายในสามก๊กใช่ไหมครับ แต่ว่านะ ถ้าเราลองมองให้ลึกลงไปอีกนิดนึง เราจะเจออะไรที่มันน่าทึ่งกว่านั้นเยอะเลยครับ นั่นก็คือจิตวิทยาของผู้นำที่มองเกมขาดแบบสุดๆ วันนี้แหละ เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความคิดของเขากัน ว่าทำไมทุกก้าวของโจโฉเนี่ยมันถึงเป็นการวางหมากที่คำนวณมาแล้วอย่างดี
ประโยคนี้ โอ้โห มันเหมือนเป็นคำจำกัดความของโจโฉเลยครับ พลังที่แท้จริงของเขาเนี่ยไม่ได้มาจากการตะโกนสั่งในสนามรบเลยนะ แต่มาจากการวางแผนแบบนิ่งๆ เย็นๆ อยู่ในเงามืด ซึ่งบอกเลยว่ามันน่ากลัวกว่าเยอะ
โอเค วันนี้เราจะมาถอดรหัสความคิดของโจโฉกันผ่าน ห้า ประเด็นหลักๆ นี้เลยครับ ตั้งแต่เรื่องจิตวิทยาพื้นฐานของเขา ไปจนถึงศิลปะการควบคุมคนด้วยความเงียบ โห แค่ฟังหัวข้อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ และสุดท้ายคือราคาที่เขาต้องจ่ายเพื่อความอยู่รอด มาดูกันดีกว่าว่าอะไรที่ทำให้เขากลายเป็นสุดยอดนักวางกลยุทธ์แห่งยุคสมัยนั้น
เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย อะไรกันแน่ที่ให้ทำให้โจโฉแตกต่างจากขุนศึกคนอื่นๆ คำตอบเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครมีทหารเยอะกว่ากันนะครับ แต่มันอยู่ในความคิดของเขาต่างหาก เป็นจิตวิทยาที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป้าหมายเดียวเลย คือต้องชนะเท่านั้น
ถ้าเราลองเอาหลักจิตวิทยาสมัยใหม่มาจับเนี่ยนะครับ โจโฉนี่แหละ คือต้นแบบของสิ่งที่เรียกว่านักคิดเชิงกลยุทธ์ที่โดดเด่นเลย คือลองนึกภาพตามนะครับ ว่าเขามองโลกเป็นกระดานหมากรุกขนาดใหญ่ เขาไม่ได้เดินหมากตามอารมณ์เลยแม้แต่น้อย แต่ทุกตาที่เดินเนี่ยมันมาจากการคำนวณผลลัพธ์ที่แม่นยำล้วนๆ แล้วไอ้กรอบความคิดแบบเนี้ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง คือหนึ่งเลยนะ เขาไม่เชื่อเรื่องโชคชะตาหรือความเมตตาปราณีเลยครับ แต่เขาเชื่อในการควบคุม ควบคุมเรื่องเล่า ควบคุมภาพลักษณ์ที่คนอื่นมองเขา สอง คือเขาใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือ และที่สำคัญมากๆเลยนะ คือเขาไม่เคยใช้กำลังถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ เพราะกำลังที่แท้จริงในมุมมองของเขา คือการทำให้คนอื่นเชื่อว่าเราเหนือกว่าอยู่เสมอตั้งหาก อ่ะ มาดูตัวอย่างที่เห็นภาพชัดสุดๆ กันดีกว่าครับ แทนที่โจโฉจะล้มล้างจักรพรรดิแล้วตั้งตัวเองขึ้นมาใหม่ ไม่เลย เขาทำตรงกันข้าม เขาเชิดฮ่องเต้ไว้เป็นสัญลักษณ์ทำไมล่ะ เพราะเขาเข้าใจดีว่าอำนาจที่มาจากความชอบธรรมในสายตาของผู้คนเนี่ย มันแข็งแกร่งกว่าการไปนั่งบนบัลลังก์เองซะอีก ฉลาดมากๆ พอควบคุมภาพลักษณ์ได้แล้ว สเต็ปต่อไปก็คือการควบคุมคนครับ และในหัวข้อนี้เราจะมาดูกันว่าโจโฉเปลี่ยนคนให้กลายเป็นเครื่องมือของเขาได้ยังไง ซึ่งไม่ใช่ด้วยการบังคับเลยนะ แต่เป็นการสร้างโลกที่คนเหล่านั้นเต็มใจที่จะอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาเอง
ศิลปะการควบคุมแบบนี้มันสุดยอดมากครับ เขาเรียกว่าการควบคุมเชิงบวก คือแทนที่จะเอาโซ่ไปล่ามใครสักคนไว้ โจโฉเลือกที่จะสร้างกรงทองขึ้นมาและมอบให้เขาเลยทำให้เป้าหมายเนี่ยรักและผูกพันกับกรงนั้นจนไม่อยากหนีไปไหนเอง ซึ่งแน่นอนว่ามันได้ผลดีกว่าการไปบังคับขู่เข็ญเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลย แล้วเคสของกวนอูนี่คือตัวอย่างระดับ master class เลยครับ โจโฉให้ทุกอย่างเลยนะ ทั้งเกียรติยศ ตำแหน่งทรัพย์สิน ให้หมด แต่มีสิ่งเดียวที่ไม่เคยให้ นั่นก็คืออิสรภาพที่แท้จริง มันคือกับดักที่ทำจากความเมตตาครับ ซึ่งบางทีมันก็แข็งแกร่งกว่าคุกที่ทำจากเหล็กกล้าซะอีก เอาล่ะ นอกจากการควบคุมคนด้วยของนอกกายแล้ว โจโฉยังมีอาวุธอีกอย่างหนึ่งครับ เป็นอาวุธที่มองไม่เห็น แต่ทรงพลังแบบไม่น่าเชื่อเลย นั่นก็คือความเงียบครับผม โจโฉเนี่ยเขาใช้ความเงียบเป็นอาวุธได้ถึง สาม รูปแบบเลยนะ คือ หนึ่ง เขาเงียบเพื่อสังเกต ปล่อยให้คนอื่นร้อนรนและเผยจุดอ่อนออกมาเอง สอง เขาเงียบเพื่อกดดัน สร้างความสับสนให้อีกฝ่าย และ สาม เขาเงียบเพื่อล่อให้ศัตรูเดินหมากพลาด นี่มันไม่ใช่การนิ่งเฉยธรรมดานะครับ แต่มันคือการใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือโจมตีอย่างมีเป้าหมาย ตารางนี้อธิบายได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ในขณะที่การส่งเสียงดังโวยวายเนี่ย มันคือการเปลืองพลังงาน แล้วก็เปิดไพ่ให้คนอื่นเห็นหมด ความเงียบกลับตรงกันข้าม มันช่วยซ่อนเจตนาของเรา สร้างแรงกดดันให้อีกฝ่าย แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้เราเก็บข้อมูลได้อีก ในเกมที่ต้องชิงไหวชิงพริบกันแบบนี้ คนที่นิ่งกว่า เงียบกว่า มักจะเป็นคนคุมเกมเสมอครับ แต่ว่ากลยุทธ์ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันจะไม่มีความหมายเลยนะ ถ้าผู้นำอ่านคนไม่ออก เพราะมันก็ไม่ต่างอะไรกับการเดินหลับตาเข้าไปในสนามรบดีๆ นี่เอง และนี่ก็คืออีกหนึ่งทักษะที่โจโฉฝึกฝนมาจนเรียกว่าเป็นปรมาจารย์เลยล่ะครับ หลักการของโจโฉนั้นง่ายมากแต่ทรงพลังสุดๆเลยครับ เขาเชื่อว่าคำพูดเป็นแค่ลมปาก แต่การกระทำสิคือของจริง เขาจึงสนใจในสิ่งที่คนทำซ้ำๆมากกว่าสิ่งที่คนพูดเสมอ และวิธีของเขานะครับ แยบยลมาก เขาไม่ได้ถามตรงๆว่าภักดีกับข้าหรือเปล่า ไม่เลย แต่เขาอาจจะแค่พูดอะไรบางอย่างสั้นๆ แล้วก็นิ่ง จ้องมองไปที่อีกฝ่าย เพื่ออ่านความจริงจากแววตาที่มันสั่นไหว เขาเชื่อว่าความจริงเนี่ยมันจะเผยออกมาเอง ในจังหวะที่คนเราเผลอตัวหรือไม่ทันได้ระวังตัวนี่แหละ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็นำเรามาสู่แก่นแท้ในปรัชญาของโจโฉครับ นั่นก็คือ ราคาของความอยู่รอด นี่คือทางเลือกที่อาจจะดูโหดร้ายนะครับ แต่มันก็หล่อหลอมความเป็นผู้นำของเขา และเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงยืนหยัดอยู่ได้จนถึงท้ายที่สุด
สภาวะแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความขี้ระแวงธรรมดานะครับ แต่มันคือสภาวะที่เรียกว่าการระแวดระวังขั้นสูงสุด ซึ่งมันเป็นกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่ผ่านการคิดมาแล้วอย่างดี ในโลกที่วันนี้เป็นมิตร พรุ่งนี้อาจจะเป็นศัตรูก็ได้ ความภักดีมันเป็นเรื่องชั่วคราว แต่ผลประโยชน์ส่วนตัวสิ มันคือเรื่องถาวร
และนี่อาจจะเป็นจุดแข็งที่น่ากลัวที่สุดของโจโฉเลยครับ นั่นคือศิลปะในการซ่อนความไม่ไว้ใจ ไว้ภายใต้หน้ากากแห่งความเชื่อใจ เขาทำให้คนที่ไม่ไว้ใจที่สุดเนี่ยเชื่อสนิทใจเลยว่าเขาไว้ใจพวกเขาอย่างเต็มที่ มันคือสงครามจิตวิทยาขั้นสุด ที่ทำให้ทุกคนรอบตัวเขาเสียสมดุลอยู่ตลอดเวลา
ตารางนี้สรุปทางเลือกสุดท้ายของเขาได้ดีที่สุดเลยครับ ระหว่างความไว้ใจที่นำมาซึ่งสายสัมพันธ์ กับการอยู่รอดที่ต้องใช้กลยุทธ์ โจโฉเลือกอย่างหลังเสมอ สำหรับเขาแล้วความไว้ใจมันเหมือนของฟุ่มเฟือยที่เขาไม่มีปัญญาจะจ่าย ในเกมการเมืองที่เดิมพันด้วยชีวิตแบบนี้ เรื่องราวทั้งหมดของโจโฉก็เลยทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในเกมที่เดิมพันด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง เราควรจะเลือกเป็นผู้รอดชีวิต หรือเลือกที่จะเป็นคนที่ไว้ใจคนอื่น แล้วก็อาจจะไว้ใจผิดคน